จากที่มีคนอันนี้พี่ต้องพูดนะจากที่มีคนโหวตว่าจะให้ทำ Forsaken นะเราก็มาทำกันแล้ว แล้วก็เราใช้ตัวละครที่มีนามว่า คุณจะช่วยตั้งชื่อของเฮียนี่ให้หน่อยก็ได้นะ แล้วก็วันนี้ตัวละครที่ผมจะมาใช้ killer ก็ได้เป็นเชดเชอร์ใน skin ตัวอะไรไม่รู้จักเรียนได้แล้วก็จะมีเชดสกี้ เชดสกายเชด เฮียว่าชิดเค เชดเค เออนั่นแหละฉายาชิดเค นั่นแหละนะ ว้าว เฮ้บะ คลิปของผมห้ามต่ำกว่า 15 นาทีนะไม่งั้นผมจะไม่สามารถลงได้ชนะอาจจะใช้แค่หนึ่งตาสองตาเอง วันนี้ก็มาอยู่กับผม แบมบูมหรือที่เรียกผมว่ากเลตก็ได้เก็ต กูดอะไรไม่รู้ วันนี้เรามาทำสัญญาของการโบสถ์ มาเริ่มกันได้เลย What the fuck ค้างเงี้ย เดี๋ยวโอซีสรีอะไรแต่แน่ ปั่นไฟ นั่นคือเป้าหมายของเรา การปั่นไฟเป็นงานอดิเรกที่เราต้องทำถ้าเราไม่ทำเราก็ชิบหายกันหมด ขอแค่เงียบขอแค่หนึ่งตา มา เฮ้ยอย่าแรกดีนี่ จะพูดอะไรวะ ไอ้ชิ กะจะเป็นปั่นไฟฟันแม่งเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนั้นนั่นมันเป็นเพื่อนเกสนี่หว่า เพื่อนเกส โว้คุณพี่ใจเย็น โว้พี่นี่พี่ไปโกรธแค้นใครมาเปล่า เออเป็นไงบ้าง เฮ้ยต้องรีบไปดูเพื่อนก่อนเพื่อนตายหา เออแล้วว่าไปสองครั้งไม่ตายได้อยู่อ่ะ สองครั้งหรือทุกถาม ใช่ไหม ไอ้เชี่ยกูเกิดก็จริงใจมากเปล่าชาย เอาไปนว่าคนน่าจะไม่เห็นอะไรเมื่อกี้นี้นะ เพราะไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นอะไรเลย โอเคนะ เอาเป็นว่าไอ้ตรงคูดาวเขาว่าฟันคุณทำเป็นว่าคุณไม่เห็นแล้วกัน บอกเลยว่าผมไม่เคยพลาดอะไรเลย เอาจริงมันก็เป็นเรื่องโม้ สอง ทำไฟ สองสกิลบีดีใกล้จะเปิดเทอมแล้วกูจะไม่ได้ทำคลิปอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เปิดเทอมทีไรกูจะปวดหัวทันทีเลย ไอ้จัดเลยเพื่อนห้องกูนี่แบบพิเศษกันทั้งนั้นเลย ชอบไปอย่างมี fan art ว่ะ โอ้ชิ เอ้ยอย่ามาแล้วเว้ยมาตบหัวรุดเลย ฮ่าทำไมถึงมันไอ้นี่นานขนาดนี้วะ โอเคใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย เปิดแล้วก่อนนะไอ้วุ้นเข้ามา เป็นอะไรที่ดีจริงตอนนี้กี่นาทีแล้วโอ้ไม่ก็4 นาทีบ้าไปใช่ ถ้านับนะว่า น้องเงียบๆกัน มันเมื่อกี้รุ้นน่าจะเข้ามา แล้วก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นก็ได้เอ้ยเฮ้ย เอาตัวปลอม What กูฟันตัวปลอมเหรอ แสดงว่าเมื่อกี้นี่คือตัวจริงใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่
ตัวจริงเมื่อกี้ตัวจริงมันใช้เมื่อกี้ตัวปลอมใช้พลัง ปกติตัวปลอมมันไม่สามารถใช้พลังได้ตั้งแต่มันจะเดินเข้ามามันจะปึ้งปุ้งปุ้ง กลัวมันไม่ใช่แล้ว
น่าจะไม่ใช่
เอาว่าไงเชลเลต ไปดูดิคุณไม่ขวางทาง อันนี้เหลือแค่เชลเลต เมื่อกี้ตากูไม่ได้บอกใช่ไหมเฮ้ย ไม่นะเพื่อนกู เรียบร้อย โดนแล้ว กูโดนแล้ว กูโดนเกรียน กูโดนเกรียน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 
ติ๊กหนูกับพี่กิ๊ก
ไปหมดแล้วมาดูพี่มาแต่ว่าอย่าพูดนะอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดนะเพราะพี่ทำคลิปอยู่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ เห็นลูกสิ่งแดงป่ะอันนั้นแหละ ในที่สุด6 5 4 3 2 1พ่อมึงตาย มาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง กูลืมอีโมด
พี่เก๊กอันนั้นอร่อยนะ อันนั้นอร่อย อันนั้นอร่อย
มันได้แต่ ไปได้เวลา
เย้
นี่คือรอบท้ายแล้ว ก่อนที่น้องที่อยู่ข้างๆผมมันจะพูดมากกว่านี้ นี่รอบท้ายแล้วกี่นาทีวะ7 นาที ได้อยู่ โอ้ โอ้ โว้ โว้คุณพี่ใจเย็น เพลงแม่งใช่แต่เพลงแม่งใช่ ไม่เห็นแต่เพอป้าผิดไออิฟอายโอ้ยอมตายดีฝ่าไปละโชคดีไอ้เหี้ย
ฮะ
กูแค้นกูแค้นกูแขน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  เอาไว้ว่าจบกันแค่นี้ก่อนนะ เกิดมากูโดนล่อแล้ว ก็ขอไปแล้วโชคดี ราตรีสวัสดิ์